สวัสดีจ้า เจอเองจ้ะ วันนี้กำลังจะไปส่งแฟนไปกินเลี้ยง วันเกิดของเพื่อนแกจ้ะ มันเป็นวันเสาร์และเราทำงานศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็เลยไม่ได้ไปด้วย แต่แกขอให้เราไปส่ง เดี๋ยวขากลับแกจะหาวิธีกลับของแกเอง เพราะว่าเราทำงานกลางคืนจ้ะ ไม่สามารถไปรับแกได้ ทางผ่านก็จะมีนี่เลย อ่างเก็บน้ำน้อยๆชื่อว่ามนเคินจ้ะ ตรงแถวนี้ก็จะเป็นบ้านพักร้อน เมื่อก่อนเป็นบ้านพักร้อนแหละ เดี๋ยวนี้เหมือนจะเป็นบ้านถาวรกันไปแล้วแหละ ก็มีทั้ง ที่เลี้ยงม้าอะไรเยอะแยะ ก็มีรถไถเนาะ ด้วยความที่เป็นชนบท รถไถอันนี้ก็รถบรรทุกมาที่กำลังวิ่งผ่านไปเมื่อกี้ ตรงนี้ก็เป็นทางที่ให้ขับรถลงไปจอด เพื่อที่จะไปเล่นน้ำได้จ้ะ มันก็จะมีที่ที่เป็นส่วนบุคคลมั่งเป็นที่สาธารณะนิดหน่อยจ้ะ ถ้าเป็นที่ส่วนบุคคลเราไม่สามารถเข้าไปยุ่มย่ามในที่ของเขาได้ แถวนี้ก็มีสวนสตรอเบอรี่ด้วยนะ ค่ะ มีสวนสตรอเบอรี่ที่ค่อนข้างใหญ่ของเมืองนี่อยู่จ้ะ ถ้า ตอนฤดูสตรอเบอรี่ออกอย่างเงี้ย คนก็จะไปเก็บกัน เขาจะให้ไปเก็บเอง แล้วก็มาชั่งกิโลตอนกลับออกมาอะไรเงี้ย ตอนเก็บก็กินกันไป เก็บกันไปจนอิ่มนั่นแหละ <laughs> แล้วก็ค่อยมาจ่ายตังค์ตอนสุดท้าย ทางไปก็จะมีฟาร์มเลี้ยงวัวไฮแลนด์จ้ะ เป็นวัวขนยาวๆ แปลกดี ตอนเรามาใหม่ๆก็โอ้แปลกตา วัวอะไรทำไมขนยาวจังเหมือนตัวอะไรนะ แมมมอสน่ะ <laughs> ขนยาวๆอย่างกับแมมมอส เขางงเชียว แต่เขาจะน่าจะไม่รู้หรอก เขาถึงเอามาไว้ใกล้ทางขนาดนี้ ทางเส้นนี้จะค่อนข้างคดเคี้ยวอยู่จ้ะ เป็นทางไปบ้านคน ไม่ใช่ทางไปเมืองใหญ่ มันไปเมืองใหญ่ก็ได้ แต่ว่าจะไม่ค่อยใช่เส้นทางเส้นนี้ เพราะว่าคดเคี้ยวน่าดูเลย นี่ไงวัวไฮแลนด์ ก็ถ่ายจากในรถนะจ๊ะ ก็มีเงาจากกระจกบ้าง ทางค่อนข้างคดเคี้ยวแล้วเวลาหน้าหิมะน่ะ มันจะ ลื่น ก็จะอันตรายจะวิ่งเส้นนี้ พอมาเรื่อยๆก็จะมาถึงตรงนี้เขาปลูกข้าวโพดจ้ะ ตรงนี้เห็นปลูกข้าวโพดทุกปีเลย น้อยนะ น้อยคนที่ว่าจะปลูกข้าวโพด ในการเกษตร มีเจ้านี่แหละปลูกทุกปี เคยได้ยินมาว่าถ้าปลูกอะไรจะต้องเว้นไป4 ปีถึงค่อยกลับมาปลูกอย่างเดิมได้ แต่เห็นเจ้านี่ปลูกข้าวโพดทุกปีนะ <laughs> ไม่เห็นก็มีปัญหาอะไร และตรงเนี้ยก็ใกล้ถึง สวนสตรอเบอรี่ที่ว่าใหญ่ใหญ่มากๆ มุงกะบูจ้ะ มันชื่อว่าสวนสตรอเบอรี่มุงกะบู มันก็จะมีป้ายตรงด้านหน้าว่า Plocka själv แปลว่าเก็บเอง สตรอเบอรี่ที่เก็บเอง เก็บเองแล้ว พอตอนจะกลับก็เอาออกมาชั่งกิโลอะไรประมาณนี้จ้ะ สองข้างทางก็จะเป็นทุ่งนา นาข้าว เป็นข้าว สาลี่ ข้าวสาลี่กับอะไร ภาษาไทยจะเรียกว่าข้าวอะไรมั่ง ข้าวบาเล่ก็เห็นอยู่ แต่ว่าน้อย ส่วนน้อย ส่วนมากจะเป็นข้าวสาลี่มากกว่า ตรงทางไป บ้านเพื่อนก็จะมีทั้งคลองทั้ง จะไม่เรียกว่าแม่น้ำหรอกเนาะ เพราะว่ามันน้อยอยู่ เรียกว่าคลองแล้วกัน มันก็บรรยากาศก็ดีดีจ้ะ หน้าร้อนอย่างเงี้ยบรรยากาศดีเลยแหละ ตรงไหนก็มองไปตรงไหนก็เขียว น้ำก็เยอะ ปีนี้ฝนตกดีน้ำท่าเต็มคลองทุกคลองจ้ะ ก็เลยดูสดชื่น ตรงนี้เราก็ได้ผ่านมา บ่อยๆอยู่จ้ะ ก็เลย นึกขึ้นได้ว่าทำคลิปสักคลิปเลยดีกว่า เอาให้เพื่อนๆที่ไม่เคยเห็น ภูมิอากาศของ <laughs> จะบอกว่าอะไรดี ไม่เคยเห็นบรรยากาศของประเทศสวีเดนอะไรเงี้ยนะ อาจจะสงสัยว่ามันเป็นยังไงนะ ประเทศสวีเดน อันนี้บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกจ้ะ มีคลองนงคลองน้ำเต็มสองข้างทาง ทุ่งหญ้าเขียวๆ หน้าร้อนมันก็จะมีสีเขียวๆอย่างนี้เยอะอยู่จ้ะ ถ้าหน้าหนาวนี่ขาวอย่างเดียว ไม่อยากออกไปไหนเลยแหละ หน้าร้อนของเราสั้นมาก มีแค่3 เดือน 4 เดือน แต่ปีนี้เกือบไม่มีหน้าร้อน <laughs> เย็นตลอดเลยจ้ะ ขนาดหน้าร้อนแบบ มีร้อนมา 2-3 วันแล้วก็กลับมาหนาวอีกใหม่ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อน ไม่รู้จะเป็นฤดูไหนกันแน่ ตรงนี้ก็ใกล้ทางแยกไปบ้านเพื่อนแล้วจ้ะ ก็จะมี เป็นฟาร์มใหญ่ๆ ที่เขา เอาหญ้า เอา พลาสติกอะไปพันหญ้าไว้เป็นก้อนๆแบบเนี้ย ก้อนเท่าโอ่งแดงเลยนะ แล้วเขาก็เอาไว้ขาย เอาไว้ขายด้วย เอาไว้เลี้ยงวัวเขาเองด้วย เพราะว่าหน้าหนาวมันไม่มีหญ้าให้วัวกิน เขาก็เลยต้องเก็บแบบนี้ มันจะเก็บได้นาน ข้ามปีหรือเป็น เดี๋ยวก็อยู่ ยันหน้าร้อนอีกปีนั่นแหละ อยู่ในแผ่นพลาสติกอย่างนั้น มันก็ไม่เน่าไม่อะไรนะ มันก็โอเคอยู่ ตรงนี้ก็มีกังหันลมค่อนข้างเยอะจ้ะ เขาผลิตไฟฟ้าจากกังหันลม แต่ลมนี้ก็ดีอยู่ <laughs> ลมประเทศสวีเดนนี่ดีจริงๆ นี่ดูบ้านเขาสวนใหญ่เชียว ก็น่าอยู่ดีนะจ๊ะ แต่ว่าหน้าหนาวมัน ถ้าเวลาหิมะตกหนักๆอ่ะ มันไม่น่าขับรถตรงนี้มันกลัว มันน่ากลัว กลัวลื่น กลัวลื่นตกลงข้างทางแล้วแบบไม่มีใครมาเห็น <laughs> เพราะว่าทางมันก็ค่อนข้าง ห่างกันอ่ะ บ้านคนอยู่ห่างๆกัน ก็จะไม่ค่อยมีคนสัญจรสักเท่าไหร่ หน้าหนาวเราเลี่ยงได้ก็เลี่ยงจ้ะ นี่ก็มาถึงในหมู่บ้านของเพื่อนแล้ว ดูทางลงไปบ้านเพื่อนลูกลัง <laughs> ทางลูกลังค่ะ ทางเส้นเนี้ยมันเป็นทางส่วนตัว แล้วเวลาหน้าหิมะตกอ่ะ เขาก็ต้องมาเกตหิมะเอง เพราะว่าหลวงจะไม่มาเกตให้ เขาจะต้องมาเกตเอง เขาก็จะต้องมีคนที่รับผิดชอบมาเกตทางตรงนี้ เห็นไหมนั่นหญ้าลูกบอล หญ้าที่เขาอัดเป็นลูกบอลลูกบอลตั้งอยู่เต็มเลย เดี๋ยวเขาก็เอารถแทรกเตอร์มายก ไปตั้งไว้ในฟาร์มของเขา ใกล้ถึงแล้วนะบ้านเพื่อน เพื่อนนี่เป็นเศรษฐีเงินล้านนะ จะบอกให้ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบ้านเศรษฐีเงินล้านหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวนะ ใกล้ละใกล้ละใกล้ถึงละ อีกหน่อยเดียว อีกหน่อยเดียว เลี้ยวขวา นู่น ดูบ้านเศรษฐีเงินล้าน